แล้วก็โดยเฉพาะตอนที่เราอยู่ Miss Universe นะคะ ไม่ว่าจะอย่างที่แม่บอกการ support ทางกำลังใจ หรือแม้จะเป็นการแบบจ่ายเงินโหวตหรือว่าบางคนก็ support แบบเหนื่อยแรงกายมาเชียร์ถึงหน้างาน เรา appreciate มากทั้งโอปอลแล้วก็ทีมทุกคนนะคะแต่ว่า
หนูแต่งหน้าเองเลยวันเนี้ยสวยมาก เออ
โอปอลเขียนไปในโพสต์ว่าสุดท้ายแล้ว
อะไรอ่ะมันไม่ใช่
ไม่มีอะไรที่ต้องเสียใจ ไม่มีอะไรต้องเสียดาย ไม่มีความผิดหวัง ไม่มีอะไรทั้งนั้นเลย เพราะว่าเราทำทุกอย่างเต็มที่แล้วเรื่อยๆก็ไม่อยากให้ทุกคน
ใช่แล้วก็สู้ไป
หมดหวังกับการ ส่งไปนางงามจักรวาลนะคะ เพราะโบก็เชื่อว่านอกจากโอปอลในปีต่อๆไปก็ยังมีผู้หญิงหลายคนแน่นอนที่สามารถที่จะทำหน้าที่เป็นตัวแทนประเทศไทยได้ดี
อืม
เพราะว่า สุดท้ายแล้วโปไม่เคยหมดหวังกับคำว่าตัวแทนประเทศไทย
อ่ะก็ จะบอกว่าเมื่อพูดให้ดีใจด้วยเมื่อกี้คุณมาริโอโลเปสพิธีกร ชายเขาขึ้นIG ของเขา
อ๋อเหรอ
ว่า
บอกโอปอล เป็น
Miss Universe Thailand คือ the most
Favorite of top 5
จริงเหรอ
favorite of top 5
ทุกอย่างเราเตรียมพร้อมกันมาเราฝึกฝนกันมา
อืม
แม้กระทั่งเรื่องการตอบคำถามเราเตรียมพร้อมกันมาเราเก่งว่านู่นนี่นั่น อะไรจะออกบ้าง
เดี๋ยว
เราเตรียมพร้อมทุกอย่างมาเพื่อถึงเวลาไปหน้างานแล้วเราทำดีที่สุดเพราะฉะนั้นคือไม่มีอะไรต้องเสียใจนะคะทุกคนมันเป็น
อืม ใช่
effort ที่โอปอมองว่าเราอาจจะเหนื่อยกันมานานแต่ว่ามันคุ้มสำหรับหนูเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้มงแต่ว่าเราได้รับการยอมรับ
ไม่ โอ้โหนี่ฝ่าดงละตินมายืน top 5อันนี้จริงๆนะแล้วละตินปีนี้คุณดูเปรูใครว่าเปรูสวยน้อย
สวยนะ
โดมินิกันสวยมากชิลี
สวยนะ
สวยมาก
ทุกคนค่าลาตินอย่างเดียวก็กินที่เกิน top 5แล้ว
เอางี้ว่ะใช่ก็แม่ก็นั่งคุยกันกับพี่ปอนน่ะนะว่าแค่มานับพวก ละตินเนี่ย ก็ไม่รู้จะเสียบเข้าตรงไหนแล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าโอปอเอ้ยทะลวงด่านไปเป็นหนึ่งเอเชียที่ยืน top 5ได้เนี่ย คือสุดๆแต่แม่ก็ขอบคุณเพื่อน ND แม่นะตอนที่เธอตอบเรื่อง empathy เนี่ย ผู้นำต้องมี empathy เนี่ย โอ้โหทุกคนแบบคนที่นั่งข้างแม่นะนิคารากัว ND นิคารากัวข้างหลังเป็นป้าหมอน เวเนซุเอลาใช่ไหมแล้วก็เธอไปเป็นND ที่เป็นของ China มาเก๊ามาเลเซียอินโดเนี่ยก็ถือหลายหลายหลายอันแล้วข้างๆก็เป็น แคนาดาข้างหน้าเป็นเม็กซิโก ทุกคนหันมาพูดกับแม่ว่า congratulations แล้วก็โจนาส thank you โจนาส
อ่ะโพส story ค่ะ
โจนาสทันทีที่โอปอตอบเสร็จทั้งสองคำตอบโจนาสขึ้น story โพสต์เลยว่า
Time for Thailand. It's time for Thailand.
this time for Thailand
ใช่
thank you โจนาส Philippines thank you
แม่ขออนุญาตชูอ่ะ นี่นะคะแม่อ่ะ
congratulations for Queen
นี่นะ คะนี่
Continental Queen โจนาสฟิลิปปินส์
นี่เลย
นี่ขึ้นเลยจาก It's time for Thailand
ใช่ค่ะ
#MissUniverse Thank you Jonas my dear friend
ใช่แล้ว
แต่ว่าเอาจริงๆนะทุกคนพอมันผ่านมาถึงจุดเนี้ยมันมากกว่าที่เราคิดไว้
ใช่ มันได้อะไรเยอะเนาะ
บอกเคยพูดว่าแบบ แต่ก่อนอะอยากมาประกวดเพราะว่าแค่ตัวเองอยากเป็นอยากให้ตัวเองเป็นแต่ว่าพอเรามาเป็นตัวแทนจริงอะมันไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแล้วมันทำเพื่อ
อืมอืม แล้วน้ำก่อน นี่แก้วแม่เปล่าวะ
คนอื่นในประเทศแล้วพอมาถึงจุดวันนี้ที่ประกวดเสร็จแล้วแต่เราไม่ได้มงแต่ทุกคนรู้ไหมว่าพอตอบคำถามเสร็จแล้ว เดินลงมาจากเวทีมี คนนึงเดินมาบอกว่าคำตอบอยู่แบบ ทำให้ฉันซึ้งใจมากเพราะว่าแม่ฉันเป็นมะเร็งเต้านมแล้วเพิ่งผ่าตัดไป3 รอบ แล้วมันหนักหนามากสำหรับเขาก็รู้สึกว่า ต่อให้ไม่ได้แต่ว่าสิ่งที่เรามีโอกาสได้พูดบนนั้นมัน impact สำหรับใครหลายๆคนมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากแล้ว แล้วมันก็มงไม่ได้ determine ว่าเราเป็น Miss Universe นะทุกคนสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ใจจริงๆ